สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้มาพบกับทองเพิ่มทองอุไรในบรรยากาศค่ำๆเด้อค่ะ ตอนนี้ยังปล่อยกินหญ้าอยู่ค่ะ ก็ได้เวลาใกล้สิเอาเพิ่นเข้าคอกแล้วค่ะ แต่ให้เพิ่นกินหญ้าอีกก่อนจักหน่อย เวลาเพิ่นอยู่ในสนามหญ้านี่เพิ่นก็สิเป็นตาเบิ่งค่ะ ก็เลยอยากถ่ายให้พี่ให้น้องเห็นตอนอยู่ในสนามหญ้าหลายกว่าตอนอยู่ในคอกอะนะค่ะ ถ่ายในคอกอะมันก็บ่มีหม้องเป็นตาเบิ่งเนาะค่ะ มันแคบแหน่ แต่ว่าถ้าเราถ่ายอยู่ในสนามหญ้านี่มันก็เป็นตาเบิ่ง สำหรับคลิปหว่างวันนี่ที่น้าแหววลงการไปช่วยเหลือแม่โคที่มดลูกทะลักอะนะค่ะ พอดีน้าแหววลงคลิปไปแล้วน้าแหววบ่ได้เซ็นเซอร์นะค่ะ น้าแหววก็เลยลบคลิปออก แล้วก็เพื่อสิโหลดแล้วลงใหม่ น้าแหววก็เลยไปใส่เซ็นเซอร์ บางคนเพิ่นว่ามันเป็นตาย้านนะค่ะ ก็เลยใส่เซ็นเซอร์เข้าไป กะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆคนเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่เป็นตาย้านแหน่เนาะค่ะเนาะ น้าแหววกับน้าโยกะขอโทษหลายๆ แต่น้าแหววกับน้าโยก็อยากลงให้พี่ให้น้องได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในการเลี้ยงงัว มันสิมีปัญหาอิหยังแหน่ๆนะคะ แชร์ประสบการณ์เนาะค่ะ คือมดลูกทะลักนี่ปกติน้าแหววกับน้าโยนี่ก็เจอปีหนึ่งหลายโตเด้ค่ะ สิบกว่าโตพู้นเด้ค่ะ จากประสบการณ์ที่น้าโยเคยซอยเพิ่นมานะคะ ซอยแม่งัวที่คลอดลูก แล้วมดลูกออกนี่ก็ปลอดภัยหมดซุโตอยู่ค่ะ บ่มีปัญหาหยัง อีกสามมื้อน้าแหววกับน้าโยจะไปส่องเบิ่งให้เพิ่นว่าสิไปอัปเดตอาการว่ามันสิเป็นจั่งใดแหน่ ปลอดภัยดีบ่ เดี๋ยวน้าแหววก็สิลงคลิปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าภาพที่ลงไปมันอาจสิเป็นภาพเป็นตาย้านแหน่เด้อค่ะ แต่ว่าเรายัดเข้าไปแล้วส่วนมากนี่มันก็สิหดโตลงล่ะค่ะ จากการที่เห็นส่ำนี้เวลามันหดโตลงมันก็สิ จากน้าโยเพิ่นเว้าให้ฟังมันก็สิส่ำส่ำกับแตงกวานะค่ะ ส่ำแตงกวานี่ล่ะค่ะ ถ้ามันหดโตลง แต่น้าโยว่าคิดว่ามันคือสิบ่มีปัญหาอิหยังดอกค่ะ เพราะว่าทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้ดีอยู่ เบิ่งติล่ะทองเพิ่มเพิ่นมักเอาหัวเข้าไปค่ะ กินในสนามก็บ่กินเดะค่ะ ต้องเอาหัวลอดไปกินทางนอก เพิ่นกินชอบกินแบบนี้ค่ะ ในสนามนี่หญ้าเต็มเลยเด้อค่ะ แต่เพิ่นบ่กิน เพิ่นก็ชอบเอาหัวออกไป ทองอุไร ทองอุไรคนสวย บ่าวโทนเพิ่นบอกว่าทองอุไรนี่คือแพะเผือกเลยค่ะเพิ่นว่า ตาฮักเพิ่นว่า สำหรับทองเพิ่มนี่ คางเพิ่นที่ว่าบวมแหน่จักหน่อยนั่น มื้อนี้ก็คือจั่งว่ามันยุบแหน่แล้วค่ะ เพราะว่าน้าโยให้ยาสองเทื่อแล้ว ทองเพิ่มนี่มักสิมีปัญหาหลายกว่าทองอุไรค่ะ ทองอุไรนี่บ่มีปัญหาเลยค่ะ ทองเพิ่มนี่สิป่วยบ่อย เป็นบ่อย เดี๋ยวก็เป็นนั่น เดี๋ยวก็เป็นนี่ ซึ่งต่างกับทองอุไรแรงค่ะ ทองอุไรเพิ่นสิแข็งแรงแรง บ่เป็นหยังเลยค่ะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นบอกว่าให้ลดน้ำหนักทองเพิ่มแหน่ น้าแววช่วงนี้น้าแววให้กินแต่หญ้าเด้อค่ะ กินแต่หญ้ากับใบกระถิน น้าแววคิดว่าเพียงพอแล้ว เพราะว่ากระถินนี่มันก็มีโปรตีนสูงแล้วนะคะ คือหัวอาหารนี่น้าแววบ่ให้กินเลย เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นท้องเสียมานี่ น้าแววก็เลยงดบ่ให้กินเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นกินหัวอาหารก็กินนำงัวนะคะ หัวอาหารงัว ซึ่งหัวอาหารงัวส่วนมากสิมียูเรียนำนะคะ อาจสิมีผลเฮ็ดให้เพิ่นท้องเสียนั่นนั่นท้องเพิ่ม ไปเบียดเขาทำไมล่ะลูก หัวอาหารงัวเพิ่นสิมียูเรียนะคะ หัวอาหารแพะนี่หาซื้อยากเดะค่ะ เพราะว่าส่วนมากคนสิบ่นิยมเอามาขาย ร้านค้าในเมืองนี่บ่มีเดะค่ะ น้าแววเคยไปถามหลายร้านแล้วบ่มีค่ะ นอกจากเราสิไปสั่งเพิ่นบอกว่าเอามาขายให้แหน่จั่งซี้นะค่ะ ทองเพิ่ม เดี๋ยวค่ะกิน กินบ่เซาอีหลีค่ะ ตอนแรกนี่อุ้มเขาไปหนักทั้งสองโตเลยค่ะ ท้องป่องเลย มุดเขาไปกินทั้งไตท้องเขาเฮ็ดหยังล่ะนั่นก็ได้ ทองเพิ่ม กินทั้งไตท้องเขายะ โอ้ยนอเจ้าผลนอนพร้อม โอ้ย จะแม่นเจ้าเนาะ หม้องกินบ่อึดบ่อยากไปหมุนกินทั้งไตท้องเขา น้าแววให้แต่หญ้ากับใบกฐินน้าแววก็ว่ามันพอแล้วล่ะค่ะ หัวอาหารน้าแววบ่ให้กินดอกค่ะช่วงนี้บ่กินเลยล่ะ ค่ำแล้วเดี๋ยวจักหน่อยน้าแววก็สิเอาเข้าคอก มุดเข้าใต้ท้องเขาแล้ว เป็นผู้ชายจั่งใดทองเพิ่ม ลอดเข้าไปใต้ท้องผู้หญิง บ่ฮู้คะลำคำแคะบ่โตนี้เนาะ ยะยะ เอาไปนอนกินเสยอยู่ ทองเพิ่ม ออกมาเร็ว ออกมา เออ ออกมา ออกมา เดินมานี่ มานี่ มา กินตลอดค่ะ กินบ่เซา โอ้ย เปลี่ยนกันผู้หนึ่งเข้ามากินทางใน ผู้หนึ่งเอาหัวออกไป พี่น้องว่าถ่ายยามใดก็เห็นแต่กินอยู่ สำหรับคลิปนี้น้าแววกะ ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้าแววกับน้าโย ในการเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปอาจสิบ่ดีพอปานใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง น้าแววก็เพิ่งแต่หัดเฮ็ดเนาะ เฮ็ดก็บ่เป็น ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆในการเบิ่งคลิป บ่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ทองเพิ่มปิดคลิปให้หน่อย